สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีมาฝากนะคะ จะมีต้นอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวฝ้ายขอแจ้งก่อนนะคะ มีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะ จะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะท่านผู้ชมค่ะมีบริการเคลมด้วยนะคะ หากสินค้าเสียหายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เพชรเจ็ดสีต้นนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชม เพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ ใบนี้ด่างด่างสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม ใบนี้นะคะ เพชรเจ็ดสีนะท่านผู้ชมต้นนี้หลอดใหม่กำลังออกนะคะ ต้นนี้นะคะฝ้ายให้ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะ อ่าเดี๋ยวไปดูสองร้อยห้าสิบก็มีนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ มีอยู่สองต้นท่านผู้ชมเลือกเอานะคะสองร้อยห้าสิบหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบสอง อันนี้สองร้อยห้าสิบหนึ่งค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบหนึ่งนะคะ ด่างแล้วนะ อันนี้สองร้อยห้าสิบสองนะคะ ต้นใหญ่หน่อยแต่ก็ติดด่างนะคะ เดี๋ยวแบบต้องลุ้นตอนโตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะด่างในแบบของเขาด่างแบบหลาย ต่างกันนะคะ อ่ะท่านผู้ชมต่อไปนะคะ นางเรไรนะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ นางเรไรต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัดสีสวยๆเลยนะท่านผู้ชม นางเรไรนะคะ ค่าจะส่งเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะ มีหลายต้นนะคะ แต่ถ้าพระนารายณ์พระนารายณ์อยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ พระนารายณ์ต้นละแปดสิบบาทนะคะ สมิงพระรามท่านผู้ชมค่ะสมิงพระราม วันนี้ไฟโปรให้แล้วกันนะคะ ไปที่ไม้หลักสิบไปเลย สมิงพระรามเอาไปเก้าสิบบาทนะคะ สมิงพระรามนะคะ พยายามจะมีไม้หลักสิบให้เยอะๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้นะคะคือเท้าจันทชนนะคะ จะป้ายชมพูนะคะ ป้ายชมพูแบบนี้นะ เห็นไหมคะ จะกัด กัดชมพูนะกำลังกัด อันนี้กำลังกัดนะคะ เอาไปต้นละร้อยห้าสิบนะคะ ต้นละร้อยห้าสิบนะ นางสุชาดาท่านผู้ชม นางสุชาดากัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ นางสุชาดาบอนเก่านะ อันนี้กุมภกันท่านผู้ชมมีต้นหนึ่งกัดสีแล้วเอาไปร้อยยี่สิบนะ แต่ต้นที่ยังไม่กัดนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะ กุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะ ยอดมงกุฎ จริงๆอ่ะผ่ามาจากแม่ด่างนะคะ ต้นนี้นะ จะมีอยู่สองต้นนะท่านผู้ชมที่ยังไม่เปิดด่างนะคะ ก็คือต้นนี้ กับต้นนี้นะคะ เอาไปต้นละร้อยห้าสิบนะคะ ต้นละร้อยห้าสิบแต่ต้นนี้เปิดติดด่างออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้ติดด่างออกมาแล้วด่างน้อยแต่ว่าด่างนะนะคะ แต่ว่าผ่ามาจากด่างนะคะ แม่เดียวกันนะคะ แม่เดียวกันนะ อันนี้ติดด่างมาแล้วนะคะ อันนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ ด่างน้อยนะ ไอ้นั่นที่เราเปิดด่างเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าอันนี้ด่างแล้วหน่อยนึงเอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบท่านผู้ชม อันนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะ ผ่ามาจากด่างเหมือนป้ายเหมือนกันนะ แม่ป้ายสวยมากนะท่านผู้ชม เอาไปต้นละสองร้อยห้าสิบนะคะ มีอยู่สองต้นนะ เนี่ยค่ะ คุ้มมากท่านผู้ชม ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท มีแค่สองต้นนะคะ ต่อไปฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลเอาไปร้อยยี่สิบนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ร้อยยี่สิบนะ ดอนเจดีค่ะ ดอนเจดีวันนี้โปรให้ไปเลยนะคะ เอาไปที่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดอนเจดีฟอร์มใหญ่ๆ มีอยู่ประมาณสี่กระถางนะคะ ร้อยเก้าสิบนะคะ สุโขทัยเหลือต้นเดียวนะท่านผู้ชม สุโขทัยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีนางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยาเอาไปหนึ่ง เดี๋ยวไฟโปรให้แล้วกันนะ ขอคละต้นนะคะ บางต้นมันใบมีตำหนิบ้างอะไรเงี้ย ต้นละเก้าสิบพอนะคะ นางเกาสุริยา เอาไปต้นละเก้าสิบนะ เนี่ยค่ะ บางทีมันมีตำหนิเอาไปเลี้ยงนะท่านผู้ชม ต้นละเก้าสิบนะคะ แล้วก็ อับสรสวรรค์ อับสรสวรรค์ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ติดติดป้ายมาแล้ว ใบนี้ป้ายนะ หลอดใหม่ก็ติดป้ายมาหน่อยนึง แต่ว่ามันป้ายน้อยเนาะ ฝ้ายให้ที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ ปกติขายอยู่ที่สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบนะ อันนี้ปลาบู ปลาบู ปลาบูเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ปลาบู อันนี้มนสวรรค์ท่านผู้ชม มนสวรรค์หน้าสวยมาก เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์นี้นะ มีหลายต้นนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้นะคะ มนสวรรค์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ด้วย อ่า ชมพูทวีปมีอยู่สองต้นนะท่านผู้ชม ไซส์นี้นะ เขาเอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป สองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ ชมพูทวีป สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบไซส์แบ่งปันเลยนะ อึ๊บ แล้วก็มีบางสะพาน ท่านผู้ชมบางสะพานเหลืออยู่สองต้น ต้นละสองร้อยนะคะ เป็นบอนมีแข้งนะ เป็นตับแบบ นี่นะคะ หายากนะคะ ตับสะพาน บางสะพานนะคะ แล้วก็ต้นนู้น ท่านผู้ชมรัตนสินมีอยู่หนึ่งต้นนะคะ หลอดตั้งดิ่งเลยนะ ต้นนั้นเอาไปสามร้อยนะคะ เอาไปสามร้อยเพราะว่ามันมันยุบแล้วมันก็ขึ้นใหม่นะคะ เท้าลำไพแผงทั้งแผงแดงทั้งใบนะคะ อันนี้นะต้นแดงๆท่านผู้ชมเอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะ มันแผงนะคะ มันไม่ป้ายนะคะ มันมันจะแดงแบบนี้นะคะ อันนั้นนะคะศิลาหุ้มทองท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองมันจะเป็นฟอร์มแบบเป็นหน้าแดงนะคะ ต้นละสองร้อยแปดสิบนะ ต้นละสองร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็ โฉมปราดยังมีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โฉมปราดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ท่านผู้ชม ผีเสื้อสมุทรฟอร์มแปดสิบยังมีนะคะใครสนใจบอกไฟได้ยังมีนะคะอันนี้ดอนเจดีหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้แหลมทองด่างท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบนะคะ อู้ใบใหม่ออกมาเปิดด่าง แหลมทองด่างนะคะเห็นไหมตอนโตเขาจะกัด กัดเป็นสีแบบแดงๆสวยมากเสียดายไม่มีต้นตอนโต นะ อันนี้ปลาบูปลาบู ฟอร์มแบบนี้นะคะเอาไปวันนี้เอาไปร้อยเก้าสิบพอมีต้นเดียวนะคะเนี่ยค่ะเท้าลำไพแผงแดงทั้งใบท่านผู้ชมมันจะแผงแบบ แดงทั้งใบอย่างเงี้ยมันจะไม่ป้ายถ้าป้ายฟอร์มเล็กจะอยู่ที่สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะท่านผู้ชมใครชอบแบบแดงๆเมืองใหม่เหลือต้นสุดท้ายนะคะเมืองใหม่ต้นละสามร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม แล้วก็พริกกับเกลือต้นนี้เอาไปร้อยแปดสิบนะคะหลอดกำลังออกนะคะ ร้อยแปดสิบนะ พระโมคคัลลานะท่านผู้ชมบอนแข้ง เอาไปสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะสองร้อยห้าสิบ อันนี้ชนะศึกชนะศึกมีต้นเดียวนะคะเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะชนะศึกนะ น่าจะหมดแล้วนะคะกวักพระพรหมเหลือหนึ่งต้นนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผีเสื้อสมุทรฟอร์มนั้นนะคะแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม อ่าน่าจะหมดแล้วนะคะตู้นี้ มี อะไรอีกไหมน่าเดี๋ยวไฟพาไปดู ฝั่งนี้นะคะอุ้ยคุณหญิงลูกค้าฝากเลี้ยงไว้นะคะ หมดเลยคุณหญิงช่วงนี้ สวยจังเลย คุณหญิงสวยจังเลยนะคะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมนางสวาหะเอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะคะนางสวาหะ เก้าสิบเก้าบาท อ่าแล้วก็ ต้นนี้ด้วยนะคะนางสวาหะเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็อันนั้นคือศิลาหุ้มทองนะคะสองร้อยแปดสิบนะฟอร์มนี้นะคะ ไม่ชัดเลย อ่าสองร้อยแปดสิบนะคะท่านผู้ชม อ่ามีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะคะ นกหัสดายุเหลือต้นเดียวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ อ่าหมดแล้วนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว จะมีบอนอะไรมาฝากอีกนะคะประมาณวันศุกร์นะคะท่านผู้ชม วันศุกร์เนาะเดี๋ยวไฟลงเดี๋ยวไฟพาไปดูเบบีนะคะ ฝนตกออกมาเนี่ยเบบีฝ้ายก็ นอกจากพื้นจะแฉะแล้วนะคะเบบีฝ้ายก็ได้ อารมณ์แบบว่าแตกใบขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวรอบนี้ฝ้ายต้องเก็บตั้งแม่ไว้บ้างแล้วนะคะเพราะว่า รอบที่แล้วฝ้ายก็ ขายไปหลายเลยนะคะท่านผู้ชม แบ่งไปเยอะเลย นพเก้าเอยรัตนสินเอยนะคะ อยากทำฟอร์มบ้างนะ ชึบหน้าอันเนี้ยของลูกค้าฝากเลี้ยงไว้นะคะ เจ้า เท้ารำไพเนาะมีแววมายุราเล็กนะ แต่ว่าฝ้ายจะเก็บตั้งแม่นะคะท่านผู้ชม แววมายุราเล็ก อันนี้เนี่ยฝ้ายจะพามาดูท่านผู้ชมตั้งแต่เขาเบบีว่าเขาหน้าตายังไงนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ คือ นู่นก็มีมีเยอะเลยนะคะ อันนู้น พันดาวนะคะ พันดาวร้อยแปดสิบ เดี๋ยวต้นสุดท้ายนะคะ ริมนู้นนะคะก็มี อันนี้ลูกค้าฝากเลี้ยง โอ้อันนั้นลูกค้าฝากเลี้ยงใบใหม่ออกมาสวยๆ เท้าลำไพนู่นนะคะ นี่นพเก้านะคะ คือบางทีอ่ะออกมาเล็กๆท่านผู้ชมใครไม่เคยเห็นขุมทองตอนเล็กบ้าง ขุมทองตอนเล็กเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขุมทองตอนเล็ก ยังไม่กัด ฝั่งนู้นจะกัดแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไฟไม่ได้พาไปดู เนี่ยค่ะ เริ่มกัดแบบนี้ แต่ว่ากัดสีแล้วอ่ะต้องโตกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ มีอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้รัตนสินนะคะ เดี๋ยวไฟทำฟอร์มนะ ชินบัญชรก็มีอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไฟจบคลิปไปเท่านี้เอ้ยพาไปดู พาท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมไปดูนะดีกว่า เจ้าปอแก้วแล้วก็ เอ่อธาตุบางแก้วนะคะ คือฝ้ายอ่ะเลี้ยงตู้นู้นแล้วมันโดนกิ่งมะยมบังบังนะคะ ก็เลยเปลี่ยนตู้ให้เขาเนี่ยโดนแสงจัดกว่านะคะ พอโดนแสงจัดกว่าแหละแล้วก็ <laughs> ท่านผู้ชมจะบอกว่าตู้ข้างหลังเนี่ยดินมันแฉะนะคะ น้ำมันแบบฝนมันตกนะคะ เพราะฝ้ายอ่ะ ยังไม่ได้ถมดินนะคะ ก็เลยเอามาทำข้างหลัง ข้างหลังมันก็จะแบบ มีน้ำแฉะออกมาเนี่ยค่ะ ทางนี้จะโดนแสงกว่านะ เดี๋ยวฝ้ายเปิดให้ดูนะคะ ฝ้ายก็เลยย้ายมาหมดเลย เจ้าปอแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ โอ้ my god ชอบนะคะ ชอบแดด เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยฝ้ายต้องปิดดีๆแหละ เพราะว่าถ้าฝนมานะคะ ตู้เนี้ยมันไม่ค่อยได้องศาเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นเราทำใหม่ๆเรายังไม่รู้นะคะ นี่ท่านผู้ชม เจ้าปอแก้วยังไม่เปิดด่างเลย นี่ค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชมคะ นี่มีหลายพันเลย เดี๋ยวฝ้ายจะอธิบายนะคะ วันนี้ขออภัยด้วยกล้องไม่ค่อยสวย เพราะวันนี้ฝ้ายใช้มือถือถ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ท่านผู้ชม ใบใหม่ออก อุ้ยทำไมเจ้าทำไมสั้นจังเลยอ่ะ โอ้โห ย้ายที่แน่เลยท่านผู้ชม ย้ายที่แล้วเขาสะดุดนะคะ ใบสั้นเลย สวยจังเลยนะคะ อู้เอ้า อันนี้ก็สั้นหรือว่ายังไม่สุด อันนี้ก็เจ้าปอแก้วนะคะ เดี๋ยวรอโตกว่านี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟเพิ่งย้ายมาได้ประมาณสามวันนะ อันนี้ไม่ใช่ธาตุบางแก้วนะคะ ไฟได้มาใหม่นะ เอามาตั้งแม่มาแยกหน่อ ล่องขุนวิหารนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ธาตุบางแก้วแต่หน้าไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ค่ะธาตุบางแก้วท่านผู้ชม หน้าเขาจะสวย เนี่ยค่ะ นี่ธาตุบางแก้วกำลังออกหลอด เจ้าปอแก้วต้นนี้สีสวยมาก สีชมพูหวานแบบปลาคาร์ฟเลยนะคะ นี่ท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู แล้วก็ข้างหลังเป็นไม้แยกหน่อ น้ำยุบเร็วมากรั่วนะคะ ไม้แยกหน่อนะที่ไฟเตรียมตั้งแม่ต่อนะท่านผู้ชม ที่ไฟอ่ะเอามาทำจำนวนแล้วก็แยกหน่อนะคะ มีเยอะเลย ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน สีบุรีรัมย์ มัคควานรังสรรค์ พระนารายณ์ กวนอู เยอะเลยนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไฟจบกันไปกับภาพสวยๆของบอนสีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เพชรพันล้านอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ธาตุบางแก้ว เจ้าปอแก้ว นี่คือธาตุบางแก้วนะคะ แสงเข้า อันนี้ล่องขุนวิหารนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้โตแล้วไฟจะมาถ่ายเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าต่างกันยังไงนะ เพราะว่าดูเผินๆเหมือนกันมากนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ